สวัสดีครับผมพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้เอาเมนูอาหารอีสานบ้านเฮามาฝากครับ อ่อมปลาดุกนะครับ อ่อมปลาดุกใส่ผักชีลาว ใส่ข้าวคั่วหอมๆ เบิ่งแหน่ อู้ นะครับ ผู้ใดบ่ทันได้กับข้าวแลงนะครับ มาจัดตามผมได้ด่วนๆ นะครับ เฮ็ดกับแกล้มมาหลายมื้อแล้วนะครับ มื้อนี้ขอเป็นกับข้าวก็แล้วกัน โอ้ นะครับ หลายๆ คนก็สิว่า โอ้ย เอาแต่เมนูกับแกล้มน่ะหมอเนาะ นะครับ นี่นะครับ จัดไปเบรกแรกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผมใส่ปลาดุกทั้งเบิดสองตัวนะครับ มื้อนี้หัวมันบ่ต้องเอานะครับ ให้แม่ค้าเพิ่นหั่นเป็นแว่นๆ ให้ โอ้ย นะครับ พากย์บ่ทันแล้วล่ะนะครับ ตะไคร้หั่น กระเทียม หอมแดงนะครับ แล้วก็มีพริก <laughs> ตัดเองก็ยังพากย์เองก็ยังบ่ทันอยู่ <laughs> นะครับ นี่นะครับ ผมขึ้นรายการให้เบิ่งเอาก็แล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้เนาะ นะครับ นี่นะครับ พอเราตำแล้วก็สิได้ประมาณนี้ ใส่ปลาลงหม้อไปเลยบาดนี้ เฮ็ดแต่กับแกล้มหลาย เฮ็ดกับข้าวบ่คล่องแล้วเด้บาดนี้ <laughs> นะครับ ใส่น้ำปลาร้านะครับ ผงวิเศษ แล้วก็น้ำปลานะครับเนาะ นะครับ แล้วก็ไอ้เครื่องที่เฮาตำนี่แหละใส่ลงไปนะครับ น้ำล้างครก ตัวนี้แนวแซ่บแนวนัวนะครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกหน่อยนึง ใส่ใบมะกรูดลงไปนำ โอ้ย นะครับ พากย์แต่กับแกล้มหลายนะครับ พอมาพากย์กับข้าวมันละเป็นบ่คล่องแหมนะครับ ผักที่ผมใส่เอาใส่อ่อม ตามตัวละนะ ลงหน้าลงหลังได้ไป ผักที่ผมใส่ใส่อ่อมนะครับ มีไอ้อิหยังล่ะ ผักชีลาว ต้นหอม ตัวนี้เป็นใบแมงลัก หรือว่าบ้านผมเอิ้นผักอีตู่ หั่นไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นมาเบิ่งปลาบาดนี้นะครับ ช้อนฟองออกนะครับ ตัวนี้ใส่ไฟกลางเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ปลานี่คราวเดียวก็สุกนะ ประมาณ 20 นาทีนะครับ นี่ หลังจากนั้นก็ใส่ไอ้ผักหอม หอมมาลงไปเลย ตามด้วยลูกโดดนะครับ ส่ำนี้ละนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อนี่ โอ้ย นะครับ โดนๆ เฮ็ดกินเทื่อหนึ่งแซ่บเด้อเมนูนี้เด้อ นะครับ ที่สำคัญนะครับ ขาดบ่ได้ เป็นข้าวคั่วนะครับ แต่ว่ามันสิบ่เป็นอ่อม นี่นะครับ ค่อยๆ คนเด้อบัดนี้เด้อ นะครับ ปลาเขามันจะแตกนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วน้ำมันจะขุ่นๆ หอมๆ เลยนะ เรียบร้อยดีครับพี่น้องนะครับ ตักจัดเสิร์ฟลงจาน ชั่วโมงนี้บอกได้เลยว่าหอมบักคักเลย นี่นะครับพี่น้อง เอานะครับ เอาอีกจักเบรกนะครับ มื้อนี้นับสองก็พอเด้อ <laughs> นะครับ ไอ้จัดเมนูกับแกล้มหลายนะครับ จนหลงสนแล้วล่ะนะครับ พากย์ก็สิบ่ได้ <laughs> นี่นะครับ เอาให้เบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้อง อู้ นะครับ บอกได้เลยนะ เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาที่ผมมักที่สุดเลย ส่วนเวลากินนะครับ ตักเอาเนื้อปลาแบบนี้นะครับ ตามด้วยลูกโดดบาดนี้ อู้ นะครับ เป็นอีหยังที่แซ่บที่สุดเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องนะครับ เบิ่งแล้วมักถืกใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ เดี๋ยวหาเมนูเด็ดๆ เมนูแซ่บๆ มาฝากอีก ไปละครับ ไปละครับ